ขอให้โชคดีครับนับ1 2 3ปล่อยครับต้นคิด ไปสับขาหลอกน้อยๆ ลองเชิญไก่ทำเวลามา ป่าแจ้งแจ้งนะครับน้องชื่นใจ ความเบาก็เบามากคือเก่า
มาถึงเล่นน้อยเดียวไป เล่น265 265ลง ที่ไหนได้295
ด้านคางปากขาวหัวตั้งด้านซ้ายพี่น้อง30แมนบอ30 35